ในช่วง Work from Home ส่งผลให้เกิดการเดินทางลดน้อยลง รถคันโปรดของคุณจึงจอดนิ่งสนิทอยู่บ้าน อาจเกิดปัญหากับเครื่องยนต์ได้ วันนี้เรามีวิธีดูแลรถยนต์ที่จอดนิ่งอยู่บ้านนานๆ ในช่วง Work from Home 1. สตาร์ทเครื่องยนต์ทุก 3 วัน อย่าให้รถสุดรักของคุณนอนเหงาเฉาตาย ควรสตาร์ทเครื่องยนต์ทุก 3 วันต่อ 1 ครั้ง และสตาร์ททิ้งไว้อย่างน้อย 10-15 นาที เพื่อรักษาอายุแบตเตอรี่ไม่ให้เสื่อม 2. อย่าใส่เบรกมือไว้ตลอด หากจอดเป็นเวลานาน หากดึงเบรกมือไว้แล้วจอดรถเป็นเวลานาน จะเกิดความชื้นสะสมทำให้เกิดสนิม และเกิดอาการเบรกติดได้ ดังนั้นหากต้องจอดนาน เข้าเกียร์พีไว้ดีกว่า 3. ทำความสะอาดสม่ำเสมอ ทั้งภายนอกภายใน ภายนอก แม้ว่าจะไม่ได้ขับไปไหน แต่รถยังต้องเผชิญฝุ่น หรือแม้แต่ขี้นก มันล้างบ่อยๆ หากไม่อยากให้สีรถเป็นรอยด่าง ภายใน มันเช็ดทำความสะอาดห้องโดยสาร ป้องกันเชื้อราและแบคทีเรีย 4. เดินหน้าถอยหลังบ้าง ป้องกันยางเสื่อม ยางรถยนต์ยิ่งจอดนานยิ่งเสื่อมสภาพ ควรขยับรถให้เคลื่อนที่เดินหน้าถอยหลัง และเติมลมยางให้แข็งกว่าปกติ เพื่อถนอมยางไม่ให้ถูกกดทับนานจนเสียรูป 5. จอดในที่ร่ม หลีกเลี่ยงแสงแดด เลือกตำแหน่งจอดรถที่มีร่มเงา หลีกเลี่ยงไม่ให้รถถูกแดดเผาทั้งวัน ป้องกันไม่ให้รถสีซีด ถนอมยางขอบประตู ป้องกันชิ้นส่วนพลาสติก แผงวงจรหลายๆ อย่าง ไม่ให้เสื่อมสภาพเพราะแสงแดดอีกด้วย วิกฤตโควิด -19 นี้เราคงต้องอยู่บ้านไปสักระยะ อย่าลืมเช็คสภาพรถให้พร้อมใช้อยู่เสมอ เพื่อเตรียมกลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้ง